ฮัลโหล 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้เต็มไปหมดเลย และเราก็เอาของเล่นมาด้วย ว้าว เราจะมาเปิดกล่องของเล่นชิ้นใหม่เป็นเจ้าช้างกันก่อนเลยดีกว่า พร้อมกันหรือยัง อุ้ย หางโผล่มาแล้ว <laughs> เป็นเจ้าช้างนอนแอ้งแม้งอยู่ เปิดสวิตช์กันตรงนี้เลย ว้าว ใส่ถ่านเดินได้แล้วก็ร้องแป้นแป้น เรามาดูเจ้าวัวกันบ้างดีกว่า เฮ้ย เปิดไม่ติด ช้างสีส้มตัวนี้ เอาเดินคู่กันเลย มาแล้วจ้า วัว <laughs> จะลงเข้าสวนดอกไม้อย่างเดียวเลย ว้าว จระเข้สองตัว โอ้ ตรงนั้นมีแก๊งตุ๊กตาด้วย มีสกาย ลัคกี้เหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่านะ มาเชล ซูมา ลุย และตรงนั้นมีม้าลายด้วยกับเจ้าม้า โอ้โห ตัวนี้ไดโนเสาร์นอนอยู่ โอ้ บายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ